อยู่นาจ้าอยู่นา บาดนี้ฝนตกเบิ่งนะจ้ากางฮ่มให้โทรศัพท์ โอ้ยย้อนอยากได้วิวงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขากำลังสิออกรวงค่ะพามาพี่น้องมาเบิ่งจ้าเบิ่งแน่ เบิ่งเขานะจ้ากำลังงามพุ่นน่ะเห็นบ่จ้าเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะเห็นเขาบ่กำลังงามเนาะค่ะเนาะ ว่าสิพามาเบิ่งงามๆว่าซั่นจ้าฝนขันตก <laughs> โอ้ยจะมันตกได้ตกดีเนาะค่ะเนาะ แสงก็บ่มีแล้วจ้าเพราะว่าก้อนเมฆหลายเนาะ ก้อนเมฆหลาย เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่ ก้อนเมฆก็หลายเพราะก้อนเมฆจ้า ฝนก็สิตก กางคันห่มให้โทรศัพท์เด้อค่ะเด้อนี่ คนเปียกบ่เป็นหยังดอกค่ะแต่ว่าอย่าอย่าให้โทรศัพท์เปียกนะจ้าเนาะ เบิ่งแน่จ้า เห็นบ่ค่ะเห็นบ่โอ้ยมืดมืด คือมืดแท้จ้า เห็นบ่ค่ะเห็นวิวบ่ ธรรมชาติสวยงามเนาะค่ะเนาะธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ ตอนนี้เขาออกรวงล่ะค่ะ เขากำลังสิออกฮวงเนาะค่ะเนาะแม่บุญพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ฝนตกค่ะพุ่นน่ะเมฆฟ้ามืดมาเบิดเลยค่ะเพราะว่า บอกง่ายๆซะค่ะตกบ่เซาเนาะตกอยู่จังสันค่ะ พูดถึงว่าหันแจ้งอยู่ได้จ้าแม่บุญมาแต่บ้านนี่แจ้งแจ้ง กังห่มเด้อค่ะกังห่ม กังกังห่มถ่ายคลิป <laughs> เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง อยากพาพี่น้องมาเบิ่งวิวเนาะค่ะเนาะมาฮอดนาแล้วฝนตก เอาออกกับฝนลิ้นใส่เนาะค่ะเนาะ มาฮอดมาฮอดทงแล้วฝนตกจ้าพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ยแม่บุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากนะคะที่เขามารับชมคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ เขาออกฮวงค่ะข้าวอินทรีย์เบิดเด้อค่ะนานี่เด้อข้าวอินทรีย์นะคะ ทุกอย่างเป็นอินทรีย์หมดนะคะข้าวอินทรีย์เด้อค่ะเด้อกำลังงามพุ่นนะ ฮวงงามงามพี่น้อง ถ่ายวิวมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเศร้าแน่หรอบ่เอาอารมณ์ไว้ก่อน กางห่มถ่ายคลิปเพราะว่าฝนตกห้ามโทรศัพท์ พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่เบิ่งเขาเนี่ยค่ะเขางามงามพามาเบิ่งข้าวอินทรีย์เนาะจ้าเนาะข้าวอินทรีย์นะคะมืดค่ะมืดมาเบิดตอนนี้ท้องฟ้ามืดมืด เพราะว่าฝนสิตกเนาะค่ะเนาะ บ่กั้งก็ได้กันห่ม <laughs> มืด เดี๋ยวเมื่อใดฟ้าแจ้งสิพาไปเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะนี่ฝนกำลังสิมาอีกฝนสิตกฝนสิตกห้ำค่ะ บอกเพิ่นให้หยุดซะก่อนเด้อค่ะเทวบุตรเทวดาเด้อถ่ายคลิปเสร็จซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดให้ได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ เฮงๆรวยๆทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ